กิตติกรรมประกาศ โครงงานเรื่องขนมอินทนิลใบเตย ฉบับนี้สำเร็จลุล่วงด้วยความร่วมมือความตั้งใจ และการสนับสนุนหลายฝ่าย ผู้จัดทำขอขอบคุณครูที่ปรึกษาโครงงานเป็นอย่างสูง ที่ให้คำแนะนำและช่วยตรวจสอบข้อมูลตลอดกระบวนการจัดทำโครงงาน ขอขอบคุณผู้ปกครองและเพื่อนๆที่ให้กำลังใจสนับสนุนด้านอุปกรณ์และวัตถุดิบในการทดลองทำขนม ตลอดจนช่วยให้คำปรึกษาในช่วงเวลาต่างๆ สุดท้ายนี้ผู้จัดทำหวังว่าโครงงานฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้สนใจในการเรียนรู้และอนุรักษ์ขนมไทย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวและขออภัย ณ ที่นี้ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน วัตถุประสงค์ ขอบเขต ข้อตกลงเบื้องต้น ประโยชน์คาดว่าจะได้รับ ที่เลือกขนมอินทนิลใบเตยเพราะไม่ค่อยมีคนทำ เลือกขนมอินทนิลใบเตยเพราะไม่ค่อยมีคนทำขายแล้วหาซื้อยาก เพราะส่วนมากเป็นผู้สูงอายุเป็นคนทำ ซึ่งไม่อยากให้ขนมอินทนิลใบเตยหายไป แต่อยากให้หลายคนที่ยังไม่เคยได้กินได้ลอง วัตถุประสงค์ หากไม่ให้ขนมอินทนิลใบเตยหายไปจากคนไทยเพื่อนำมาให้คนที่อยากลองทานได้ทาน ขอบเขตของโครงงาน ขอบเขตด้านเวลา 16 พฤษภาคม ถึง 16 กรกฎาคม ขอบเขตสถานที่ศึกษา 100 ส่วน 25 ขอบเขตด้านประชากรผู้ใหญ่ 13 เด็ก 15 คนแก่ 10 ข้อตกลงเบื้องต้น ใบเตย แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าว หัวกะทิ น้ำเปล่า น้ำแข็ง หม้อ เตา กระชอน ถ้วยตวง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ อยากทำอะไรที่ใหม่ สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้ว พัฒนาให้ทันสมัย เอกสารที่เกี่ยวข้องและทฤษฎี ในการจัดทำโครงงานเรื่องขนมอินทนิลใบเตย ผู้จัดทำได้ศึกษาข้อมูลจากเอกสารหนังสือ ตำราอาหาร เว็บไซต์ และบทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับขนมไทย สมุนไพรไทย รวมถึงหลักโภชนาการ แนวคิดด้านการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ เพื่อทำให้ดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีความรู้รองรับอย่างเหมาะสม ขนมอินทนิลใบเตยจัดอยู่ในกลุ่มขนมไทยที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ เช่น น้ำใบเตยที่ให้กลิ่นหอมและสีเขียวอ่อนอย่างปลอดภัย ใบเตยยังถือเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ด้านร่างกาย เช่น ช่วยบำรุงหัวใจ ลดความเครียด และช่วยให้รู้สึกสดชื่น ซึ่งจาก เอกภาพหลายแหล่งที่ยังระบุว่าใบเตยมีสารด้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกาย การทำน้ำใบเตยใช้จึงตอบโจทย์ทั้งด้านความอร่อยและคุณประโยชน์ นอกจากนี้ในการศึกษาเรื่องโภชนาการยังพบว่าขนมไทยหลายชนิดรวมถึงขนมอินทนิลมีส่วนผสมที่พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตและไขมันจากกะทิ ที่เหมาะสำหรับการบริโภคในปริมาณที่ดี ทั้งยังเหมาะสำหรับการเรียนรู้กระบวนการทำอาหารด้วยตนเอง ซึ่งเชื่อมโยงกับแนวคิดการปฏิบัติผ่านการลงมือปฏิบัติ ที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจจากประสบการณ์ตรง ข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้จึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการแบ่งขั้นตอนการทำทดลองและนำเสนอผลงาน เพื่อให้โครงงานมีความสมบูรณ์และเกิดประโยชน์ทั้งด้านความรู้และการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย รวมถึงประโยชน์ของอินทนิลใบเตย ใช้พลังงานจากแป้งและกะทิ ใช้วัตถุดิบธรรมชาติปลอดภัย มีกลิ่นหอมจากใบเตยช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยอนุรักษ์ขนมไทยและวัฒนธรรมไทย ใบเตยมีสารด้านอนุมูลอิสระ บำรุงหัวใจ และลดความเครียด
วิธีการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำ <coughs> วัสดุอุปกรณ์ 1 ใบเตย 2 กรรไกร 3 หม้อ 4 ผ้ากรอง 5 น้ำตาลทราย 6 จาน 7 น้ำใบเตย 8 ถุงมือ 9 เกลือป่น 10 กะทิ 11 ใบเตยผูก 12 น้ำเปล่า 13 น้ำมะพร้าว วิธีทำ ผสมแป้งมันบวกแป้งข้าว บวกน้ำใบเตยบวกน้ำตาล คนให้เข้ากัน 2 กวนไฟอ่อนจนแป้งใสและเหนียว 3 ปั้นหรือหยอดเป็นชิ้นเล็กๆ 4 ต้มในน้ำเดือดจนแป้งลอยขึ้น ตักขึ้นแช่น้ำเย็นให้ใส 5 ทำน้ำกะทิ ตั้งไฟอ่อน ใส่กะทิ บวกเกลือ บวกแป้งข้าวเจ้า กวนให้ข้นเล็กน้อย 6 ตักตั้งขนมใส่ถ้วย ราดน้ำกะทิ พร้อมเสิร์ฟ คุณค่า 1 ให้ความหวานกลมกล่อม 2 ให้ความสดชื่น 3 ได้รับประโยชน์จากใบเตย ผลการดำเนินงาน จากการวางแผนโครงงานนักเรียนได้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบ ดังนี้ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับขนมอินทนิลใบเตย ใบเตยมีกลิ่นหอมธรรมชาติและสดชื่น และใบเตยมีสรรพคุณในการบรรเทาอาการอ่อนเพลียบำรุงผิว <coughs> จากตารางสูตรใบเตย คือสมุนไพรใบเตย 10 ใบ น้ำมะพร้าว 1 ขวด น้ำตาลทราย 7 ช้อน ผลรวมมีความกลมกล่อมและรสหวานและหอม เกณฑ์การให้คะแนน 1 คือน้อยที่สุด 2 คือน้อย 3 ปานกลาง 4 มาก 5 มากที่สุด จากตารางใบเตย กลิ่น มากที่สุดมี 4 คะแนน มาก 3 ปานกลาง 1 น้อย 0 น้อยที่สุด 0 รสชาติ 3 มาก 3 ปานกลาง 2 น้อย 1 น้อยที่สุด 1 สีสันมากที่สุด 4 มาก 4 ปานกลาง 2 น้อย 2 น้อยที่สุด 0 ผลรวมทั้งหมด มากที่สุดมี 11 คน มาก 10 คน ปานกลาง 5 คน น้อยที่สุด 1 คน สรุปผลและข้อเสนอแนะ การทำขนมหวานอินทนิลใบเตย ผู้จัดทำโครงงานได้สรุปผลการดำเนินงานดังนี้ สรุปผลดำเนินงาน ผู้จัดทำโครงงานได้ทำขนมหวานอินทนิลโดยใช้ภาษาไทยจัดทำข้อมูลทั้งในรูปแบบของการนำเสนอข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำขนมอินทนิลใบเตย ประโยชน์ที่ได้จากโครงงานได้ฝึกทักษะการวางแผน การทำงานเป็นทีม และได้เรียนรู้การทำขนมอินทนิลใบเตยจากที่ไม่เคยทำขนมหวาน และได้ช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย นำสมุนไพรมาทำขนม ข้อเสนอแนะ พัฒนาสูตรให้มีความหลากหลายมากขึ้น และนำสมุนไพรอย่างอื่นมาทำให้เป็นรสชาติต่างๆ ภาพผนวก จะมีภาพขึ้นนะครับ 1. หั่นใบเตย 2. ตำใบเตย 3. นำใบเตยที่ตำไปใส่ผ้ากรอง 4. ทำน้ำเชื่อมและน้ำกะทิ 5. นำใบเตยที่ผูกไว้ลงไปในหม้อแล้วต้มให้น้ำตาลละลายจนเดือดและนำไปพัก เคี่ยวน้ำกะทิจนพอให้เดือดและนำไปพัก เทแป้งมันสำปะหลัง 100 กรัมลงในหม้อและน้ำตาลทราย 7 ช้อนโต๊ะ และเทน้ำใบเตย 500 กรัม เคี่ยวจนให้เนื้อเริ่มหนืดจนปั้นเป็นก้อนได้และสามารถนำมาทานได้เลย